ภาษาอังกฤษคาบนี้เก็บคะแนนนะคะ เพราะว่าเป็นในเรื่องของสุดท้ายของเรื่องของ weather แล้วนะคะ จะรวมคำศัพท์ทั้งหมดที่เราเรียนมานะคะ แล้วเราก็จะไปทำใบงานเพื่อที่จะเก็บคะแนนกัน อ่ะทบทวนคำศัพท์ค่ะ นักเรียนอ่านพร้อมกันนะคะ ฟังตัวอย่างของการอ่านคือนักเรียนจะต้องอ่านภาษาอังกฤษทีละตัวคำอ่านแล้วก็คำแปล เช่น S U N N Y sunny แดดจ้า แบบนี้นะคะ นักเรียนอ่านพร้อมกันหนึ่งสองสาม
Sunny แดด
เดี๋ยวอ่านยังไง
S U
S U double N Y
Sunny.
Sunny แดดจ้า
SUNNY Sunny แดดจ้า
นักเรียนถ้ามันเป็นตัวซ้ำนะคะ เนี่ยอย่างเช่นมันมีตัว N สองตัว ให้นักเรียนอ่านคำว่าให้นักเรียนอ่านว่า double N Y sunny แดดจ้า เอาใหม่อ่านใหม่ค่ะหนึ่งสองสาม
S U double N
Sunny แดดจ้า
แดดจ้า
โอเค SUNNY sunny แดดจ้า ต่อมาค่ะ R
RAINY Rainy
อ่ะ RAINY rainy ฝนตก เอาใหม่หนึ่งสองสาม
RAINY Rainy ฝนตก
ฝนตกนะคะ rainy ฝนตก ต่อมาค่ะ
S
S N
S N O
W Y snowy
Snowy
หิมะตกนะคะ SNOWY snowy หิมะตก ใครที่อ่านไม่ได้จำพยัญชนะภาษาอังกฤษไม่ได้ฝึกอ่านด้วยนะ ต่อมา
WINDY Wind
INDY
มีลม
อ่ะ
มีลมแรง
WINDY
WINDY Windy
มีลมแรง ต่อมาค่ะ C L O
C L O
U
U D
D Y
Y
Cloudy
มีเมฆ
มีเมฆ C L O U D Y cloudy มีเมฆ
มีเมฆ
ต่อมาค่ะ S T O R M
Storm
Storm
พายุ
พายุ อ่านว่า storm นะคะ ออกเสียงตัว S storm
ขา
เมื่อกี้ใครเรียกครูน้ำมนต์หนึ่ง
ค่ะ
ว่ายังไงคะ
อันนี้อ่านว่าอะไรเหรอคะ
อันไหน storm storm ถ้าอ่านช้าๆคือว่า storm นั่นเอง แต่มันเป็นตัว S นะคะ ออกเสียงสอเสือ storm ออกเสียง
ตอง
storm
สตอม
ใช่ค่ะ S T O R M storm นะคะพายุ ต่อมาคำต่อมาค่ะ T H U
H U N D
N D E R
H U
Thunder ฟ้าผ่า
Thunder ฟ้าผ่า
อ่ะ T H U N D E R thunder ฟ้าผ่า ต่อมา
อุ้ย rainbow
rainbow R A I N B
D
O W rainbow
ฟ้าร้อง
ฟ้า
W Rainbow
เดี๋ยวนะ
ท้องฟ้าร้อง
เดี๋ยวนะนักเรียน rainbow มันคือสายรุ้งไม่ใช่เหรอ
ค่ะใช่ค่ะคุณครูมันคือ
แสดงว่าเขาเขียนผิดนะคะ
เฮ้ยต่อไปมนุษย์หิมะ
อ่ะแสดงว่าเขาทำผิด
Man
อ่ะสะกดใหม่ R A I N
R A
B O W rainbow
W
สายรุ้ง
Rainbow สายรุ้ง
อ่ะต่อมาค่ะ
S
S
N
N O
W
W
W M
M A N
Snowman
Snowman มนุษย์หิมะ โอเคมาก
มนุษย์หิมะ
โอเค ต่อมาค่ะ
S
S K
K
double I N G
M
ski
สกี
เล่นสกีนะคะ นักเรียนตรงเนี้ยตัว I สองตัวให้นักเรียนเรียกว่า double I นะคะ ถ้ามันตัวติดกันแบบนี้นะคะ S K
ใช่ ค่ะ
double I N G ski นะคะ เล่นสกี
เล่นสกี
ต่อมา
S
S
S
L
L
E
E
double D
E double E
I N
D N G
G
N
sledding
sledding
เล่น
ล้อเลื่อนหิมะ
sledding ล้อเลื่อนหิมะ
sledding
แล้วเอาเลี้ยงน้ำมันจะใส่
เหมือนของซานตาคลอสอ่ะ
ใช่อ่ะ ต่อมาค่ะ
S
S
W A double
W
I N
I double M
S W
M I
I
ว่ายน้
swimming ว่ายน้ำ
double M I N
ว่ายน้
G swimming
อ่ะนักเรียน
swimming
บางคนนะคะเรียก
ว่ายน้ำ
ตัว W เนี่ยเป็น W นะคะ นักเรียนถ้าเป็นแต่ก่อนเนี่ยเขาจะใช้คำว่า W แต่ว่าให้เราเรียกเป็น
ครูคะ
W นะคะค่ะ
อันนี้เป็นวิชาว่ายน้ำที่ครูอีฟใช้หรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะคำศัพท์คำเดียวกันเลยค่ะ swimming ก็คือว่ายน้ำค่ะ
ค่ะ
อ่ะ S W I M M I N G swimming แปลว่าว่ายน้ำต่อมาค่ะ
T
T R double E
R R
tree
double E
tree ต้นไม้นะคะ T R double E tree ต้นไม้
ยาวมากมาก
ต่อมา
R A
G R A double S
S
grass
A double S กาดหญ้า
S ก
Grass หญ้านะคะ G R A double S grass หญ้า ต่อมา
S K
S K
Y
Y
ท้องฟ้า
sky ท้องฟ้า S K Y sky ท้องฟ้า อ่ะ คราวนี้นะคะ ทบทวนคำศัพท์ไปหมดแล้วนักเรียนเปิดใบงานที่สี่ค่ะ ใบงานที่สี่นะคะ
หนูเปิดแล้วหนู ฉันเลขที่เสร็จแล้ว
เขียนชื่อชั้นเลขที่ข้างบนให้เรียบร้อย คราวนี้
คุณครูหนูทำแล้วค่ะ
ค่ะ
ตอนที่ครูอธิบายให้อ่านอะไรนั่นน่ะหนูเปิดไปดูนี่เห็นมันขึ้นพระอาทิตย์แรกก็เลย หนูก็
ต้องให้เอามาเติมอะไรเนี่ยเติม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 
หนูทำเสร็จแล้วค่ะ
นักเรียนคำศัพท์ที่เขาให้มามันครบไหมอ่ะ
ครบค่ะ
เติม
ครบค่ะ ฟ้าค่ะ
ภาพมันมี10ภาพนะ
เติมนี่เติม
มันมี 10ภาพแต่คำศัพท์มันมีแค่8เองนะ
เติม
มีแค่แปดค่ะมีแค่แปด
เติม
ใช่
คำค่ะ
ใช่
เติม
นักเรียนบอกครบได้ไงอ่ะแล้วคนที่ทำบอกครบได้ไง
เติมเติม เติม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 
หนูเปิดดูใน
โอ้ย ใครเปิดไหม แล้วก็
เปิดดู
บ่นอะไรร้องเพลงด้วยเนี่ยเสียงดัง
หนูไม่ได้บ่น
เดี๋ยวมันมีคำว่าอะไรหายไปมีคำว่า swimming อ่ะหายไปแน่นอน เดี๋ยวนักเรียนเติมคำศัพท์ลงไปนะคะเดี๋ยวครูจะเขียนเพิ่มให้ เติมลงไปในคำศัพท์อันสุดท้าย มันหายไป2คำศัพท์นะ
ครูคะส่งใบงาน ไอ อังกฤษให้น้องนันนะคะเดี๋ยวปริ้นถ่าย เอกสารนะคะ
โอเคค่ะเดี๋ยวส่งให้เลย คุณแม่น้องนันทักหาครูหน่อยครูหาอะไรไม่เจอ
อะไรนะคะ
ทักไลน์หาครูหน่อยค่ะ นักเรียนเติม swimming เข้าไปนะคะแล้วก็ ทำอะไรอีกที่มันหายไป คำว่า thunder thunder ที่แปลว่า ฟ้าผ่า
คุณครูค่ะหนูระบายสีก่อนค่อยเขียนค่ะเพราะว่าเขียนมันแค่ไม่เยอะค่ะแต่ว่าระบายสีมันเยอะก็เลยระบายก่อน
ได้ ค่ะ นักเรียนเติมคำศัพท์ไปสองคำนะคะ มีคำว่า thunder กับ swimming นะคะ เพราะว่าคำศัพท์มันหายไป
คุณครูค่ะแล้วรูปเราจะเอาไว้ที่ไหนอ่ะรูปอ่ะจะเขียนตรงไหนอะคะ
ฮะ
แล้วรูปมันอยู่ไหนอ่ะรูป
นักเรียนคือรูปอ่ะมันมี10รูป แต่ว่าคำศัพท์ที่เขาให้มามันมี8คำ
คุณครูคะเปิดดูในแบบฝึกหัดได้หรือเปล่าคะ
ได้ค่ะเปิดดูได้
โอเคหนูเขียนคำศัพท์ให้เสร็จกันจ้ะ ยังจำคำศัพท์ไม่ได้แล้ว โอ้ยใกล้จบหัวตาแล้ว เอาไม่ได้อีกแล้ว อยู่ในหนังสือไม่
คำที่เราเลือกมาแล้วต้องกาไหมครับคุณครู
ถ้าจะให้จำได้ก็คือ นักเรียนกาใช้ดินสอขีดได้เลยว่าคำไหนที่เราเอาไปแล้วนะคะ
คุณครูขาในใบงานมันเป็นตัวพิมพ์เล็กหรือพิมพ์ใหญ่เหรอคะ
ในใบงานตัวแรก จะเป็นตัวพิมพ์ใหญ่ ตัวแรกของคำนะคะ จะเป็นตัวพิมพ์ใหญ่หมดเลย
ก็ถัดมาก็จะเป็นพิมพ์เล็ก
ใช่
ข้อแรกอาจจะหายากหน่อย
รูปแรกพระอาทิตย์พระอาทิตย์เวลามันส่องแสงมันก็ต้องอากาศมันก็ต้องร้อนแน่นอน
ตอนนั้นหนูคำไหนหนูก็ไม่รู้นะ
10 ข้อ 10 คะแนนนะเนี่ยแล้วก็ระบายสีด้วย
ว้า
เดี๋ยวดูนะ ใครจะได้คะแนนเต็มบ้างนะ
ว ว่าไม่มีหรอกมั้งคะในห้อง
นี่เพื่อนเราเก่งหลายคนนะ
ขอมาขอก่อน ตอนนี้หนูก็ต้องอยู่ในบ้านคนเดียว อากาศมันก็วังเวงเหลือเกิน เดี๋ยวเรียนให้ดูหนังผีดีกว่าจะได้หลับ
อย่างเช่น
ค่ะข้อที่สี่ก็ต้องเติม
นะ
lightning ใช่ไหมคะ
รูปที่สี่รูปนี้เหรอ
ฟ้าผ่า ใช่ค่ะ หนูหาไม่เจอ
ฟ้าผ่าคือ thunder นี่คือคำนี้
อ๋อค่ะ
เฉลยแล้วข้อไหน
ใช่เนี่ยเฉลยแล้วข้อหนึ่ง
ผมกำลังหาคำตอบเลย
โอ้กำลังหาคำตอบอยู่เลย
ใช่ครับข้อที่สี่กำลังหาอยู่เลย
รูปนี้นะคะ เป็นรูปของมนุษย์หิมะก็คือ snowman
เราต้องเขียนอันนี้ตามครูไหมครับ
เขียนค่ะเขียนเพิ่มลงไปด้วยใช่
ที่ครูเขียนเลย
เขียนเพิ่มลงไปด้วยในใบงาน เขียนเพิ่มไปเลยในช่องสี่เหลี่ยมด้านบน เขียนคำศัพท์ลงไปด้วยนะคะ
คุณครูบอกแล้วนะคะ ข้อนี้รู้ปะข้อไหนไม่ใช่ข้อที่ครูกำลังเขียนหรอก ครูบอกแล้วข้อเนี้ย เนี่ยครูบอกแล้ว <laughs> แล้วกันแล้ว
แต่อันนี้มันหิมะตกหรือเป็น snowman
อันไหน
อันเนี้ย
นี่ไงมนุษย์หิมะนี่
มีมนุษย์หิมะก็คือ
ผมขอถามว่า
Snowman
ก็มันทั้งหิมะตกทั้ง snowman ผมก็งง
ถ้ามีตัว
เอา
ว่าเอ๊ะหิมะตกหรือ snowman กันแน่
M สามตัวจะเรียกว่าอะไรครับ
อะไรนะ
ถ้ามีตัว M สามตัวจะเรียกว่าอะไร
มันไม่มีหรอกคำไหนที่เป็น
Double
มันไม่มีคำไหนที่มันเป็น double ตัว M 3ตัวมันไม่มีคำค่ะ
มีแต่สองเหรอครับ
จริงใช่ค่ะ มันมีแต่สองในภาษาอังกฤษ
ถ้าเขียนนี่อ่านไม่ออกเป็นมนุษย์ต่างดาวเลย
อันนี้แยกให้ออกนะ อันไหนเป็นสกี อันไหนเป็น sledding นะคะ เนี่ยระหว่างรูปนี้กับรูปนี้เนี่ย ดูดีๆนะ
เออหนูไม่ยังหลักค่ะคุณครู
อันไหนสกี อันไหน sledding นะคะ ดูดีๆ
หนูรู้เพราะว่าหนูเปิดดูในหนังสือเรียน
ยับเหมือนเราเป๊ะ
คุณครู
แล้วก็เปิด
คะ คุณครูขาคำนี้คู่กับคำนี้ ครูแล้วไม่โชว์แล้วมันเปิดเจอได้เธอได้ชิโอ้ยเพชร คุณครูครับผมเสร็จแล้วครับ
ระบายสียัง
ผมระบายตั้งนานแล้วครับ
ระบาย โอ้ระบายตั้งนานแล้วทำเสร็จเร็วยังเลย เดี๋ยวภาพต่อไปเรียนภาษาไทยนะคะ ใครที่เสร็จแล้วสามารถออกจากกลุ่มได้เลย
อันนี้หนูเขียนมั่วสุมเลยค่ะไม่ได้เป็นข้อเลย
ค่ะขอบคุณค่ะ มันโปรสามอ่ะ มันโปร
คุณครู คุณครูเป็นไงคะของหนูสวยไหมคะนี่ ของหนูสวยนะคะ
สวยสวยค่ะ อย่าลื
รู้แล้วแต่ละสีเป็นสีอะไรบ้าง
มเขียนคำศัพท์อ๋อ เขียนยางคำศัพท์อ่ะ
เสร็จแล้วค่ะ
โอเค
ทำเองหมดเลยตอนที่ครูกำลังอธิบายแอบลอกแอบลอก
เนี่ย ตอนฟังอ่ะ ก็แอบทำไง ตอนฟังเขาต้องให้ฟังอย่างเดียว
สวัสดีค่ะ
อ่า